ตังตังอย่างเดียวไม่คุยด้วยคำพูดตังเส็ดพันด้วยจะขายเสียพันกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่โดนลาันโดนหาผมพี่ใก่พี่ใหญ่ได้ยินเสียงเพาะว่าหลังลงทีเดียวไม่กูไม่ได้ยินฟุตบอล เดี่ยวตามกติกามีอยู่แลนะยี่สานเราสามคนของเสียงเก่าอยู่นะอย่าเสียงเบาไว้ใส่เมื่อกี้ยังเสียงดังอยู่เลยเอาดีๆไม่ดีแล้วมันลงล้วนไม่ได้เงินอย่างเดียวไม่ไม่ต้องส่องหรอกเว้ยดูเสียงดิไอ้ไอ้เจมเหรียญนี้มีห่วงคุ้งเดียวเหรียญนี้มีมีห่วงอ่ะอ่ะเปิดกล้องเลยไอ้พิงคมึงถ่ายทนมาไมึ่ใย่กุ้งเดียวทำมึงนี่มึงได้ยินไหมจี่กุ้ง เมื่อเหรียญไม่แพงมาแล้วที่อยากจะทำแบบนี้มีได้กูหกูเาดนยน้สดเยอะๆยู่วนตหลังมันโลนเฉยเไปตานานมนี่มตื้นโอ้ยย่แบนจริงเลยจริงเลยเท่าไหร่จงองสองว่าคือไม่ไ่กสองซื้ออ่ะนึโดนเกิงเียวเลยไก่ จริงๆไปไก่มึงดูสภาพตอนสองมึงก็ไปแกล้งมาในทียมึงก็เอาไอ้มันดูอะไรของจริงไก่สภาพก็ตกจริงไม่รู้มึงดูดิมึงคุยกันเองนะนะไม่เกี่ยวกูอะมาอะ <c oughs> โอ้ยรู้ว่ามึงอย่าเอ <c oughs> อวอร์ไปแล้ว <c oughs> จริงู้ว่าเราดป็ีก่อนเนีมึงจำสภาพได้มั้สภาพมันนี้อุ้ยอ่านฝึกไปเลยฮะ เหรียญล่นเหรียญนี้เหรียญนี้ลลนหัวเราะ